พ้อเห็ดอันนี้ก็เอาเห็ดอันนี้นำ พ้อเห็ดหยังก็เอาหมดล่ะค่ะ ว่าแต่มันกินได้บ่เบื่อ เห็ดอันนี้มันก็สิมักออกนำคันคูคือกัน หม่องหาเห็ดก็มีแต่ป่าหญ้านะคะพี่น้อง เบิ่ง มันเป็นคันคูนาค่ะ มันบ่แม่นป่าอันนี้เด้อค่ะ ป่าหญ้าคันคูนา พุ้น มีตั้งแต่อัน เบิ่ง กว่าสิผ่านเข้าไป มันเป็นป่าหญ้าค่ะพี่น้อง พุ้น พุ้น ข้อยสิไปเก็บหม่องหั้นค่ะ หม่องมันเคยออกนี่ค่ะพี่น้องนั่น มันต้องผ่าน มันต้องย่างผ่านป่าหญ้า หญ้าคาสูงๆ นี่ค่ะ เบิ่งติ <laughs> พุ้น กว่าสิไปหาหม่องเห็ดออกได้ เอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ยุงก็หลายเพราะยุง พุ้นน่ะ เห็ดก็ออกอยู่พุ้น อยู่ใต้ตีนพุ้น คันว่าก้มลงเอาบ่ได้ค่ะ เพราะว่าหญ้าสิแทง หญ้ามันสูง มันผ่านหม่องนี้ไป ย่างผ่านหม่องนี้ก่อน โอ้ย แกพี่น้อง พุ้นน่ะ หม่องนี้ก็เห็ดหลายคือกันค่ะ พุ้น ติ ใส่ละมีด เห็ดออกหลายหลายเด้ เข้ามาในนี่ แต่ว่าหางส่วนมากก็สิเป็นเห็ดอันนี้แหละ เห็ดอันนี้แซ่บเด้ค่ะพี่น้อง มันหังหายาก มันมุ่นไวไหมค่ะ มันหักไว เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่อันพลอยเนื้ออัน พู้นนี่ พู้นน่ะ โอ้ย หลายอยู่ คันสิเอาเห็ดอันนี้นั่น มันออกหลายค่ะ โอ้ย เนาะ จ้ะพี่น้อง พู้น พี่ดอกหนึ่งบักงามเลย โอ้ย เป็นคันคูนี่แหละค่ะ มันก็เลยเก็บเห็ดยากเนาะค่ะ พุ้นข้างหลังพุ้นก็มีพุ้น แต่ว่านั่งในป่าหญ้าค่ะพี่น้อง ข้อยบ่ไปเอาดอก มันบูเข้ายาก เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง กำลังพ่นขึ้นมาใหม่ๆ นี่ เหลียวเห็นยากเด้ สีน้ำตาล โอ้ย สีเทาๆ เนาะค่ะ นี่ พุ้นน่ะ มันสีเทา สีคืออันขี้ดินเลย ทำความสะอาดก็ยาก เพราะว่ามันเป็นนั่น นี่มันติดดิน โอ้ย เกือบมันเหยียบหม่องนี้ จ้ะพี่น้อง โอ้ย ยุงกะกัดเพราะยุงเด้อค่ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ คันเข้าป่าเห็ดก็ต้องยุงนี่ล่ะหลายที่สุด ได้พอแกงแล้วเดิค่ะ ได้เป็นหม้อแล้วล่ะ เบิ่งดอกนี่เด้อ อยู่ใต้ไม้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ยพี่ เอ้า มีอีกอยู่ตัวนี้ โอ้พี่ โอ้ย เห็ดอันนี้หมกกะแซ่บค่ะพี่น้อง หอมห่วยๆ นี่ โอ้ย หมุนหญ้าขึ้นมา กว่าสิพ้นขึ้นมาได้ พุ้นน่ะ โอ้ย หมุนหมด เก็บเห็ดอันนี้มันบ่ได้งามดอก เพราะว่าหยัง <laughs> มันแตก มันหัก มันหมุนไว โอ้ย ดอกนี้มางามแท้ ยังดอกน้อยดอกนิดอยู่ โอ้ย เอา พี่ ดอกนุ่มๆ โอ้ย ต้องไปปาดตีนออกอีก ทำความสะอาดนี่ คักขนาดเลยนี่ ดินหลายเนาะค่ะ เก็บมันอยู่ดอกอันเห็ด แต่มันดอกน้อยเนาะค่ะพี่น้อง หลายอยู่ แต่ว่าต้องเปิดหาเอาพุ้น นี่อยู่ในใต้เนาะค่ะ พุ้น พุ้น อยู่ใต้ป่าหญ้า พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้น อยู่ใต้หญ้าอัน เก็บมันอยู่ เก็บม่วนเก็บมันอยู่ ดอกน้อยมุ่นไว แต่ก็แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ พุ้น ดอกตูม <coughs> ดอกตูมมันสิคือเห็ดอัน เห็ดเผาะเนาะค่ะพี่น้อง สีก็คือ โอ้ย แกแม่นหญ้ารกคัก หญ้ายาว พุ้น บ่เปิดหาก็บ่พ้อ โอ้ย แกแม่นหักไว จ้ะพี่น้อง เฮ้ย หลายคัก เอ้า นี่ได้ดอกตูม เปียกฝนตก นี่พี่น้อง เป็นจิมๆ หนึ่งเอาโลด หลายคัก พุ้นน่ะ นี่ ออกคักออกดีเนาะ โอ้ย บ่มักแต่มันมุ่นไวนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเก็บแฮงก็บ่ได้ พุ้นทางพี้แฮงหลาย โอ้ย หลายคักหลายแน่ เก็บบ่หวาดบ่ไหว <laughs> นี่พี่น้อง เป็นจิมๆ หนึ่งเอาโลด โอ้ย อึบ แม่มันหม่องนี่แม่ค่ะพี่น้อง มาหลายคักหลายแน่แท้เบิ่งนี่ ขาวเกียกเปียกอยู่หั่นน่ะ โอ้ย เก็บจั่งใดจั่งสิเก็บหวาดเก็บไหวเนาะหั่น เก็บแฮงก็ไม่ได้ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง เป็นจิมๆ หนึ่ง ฝนก็แฮงตกใส่ก็แฮงเปียกคัก บานคัก นี่พุ้น เปิดไปเท่าใดแฮ่งพ้อหลาย ว่าสิบ่เอาแล้วก็เสียดาย โอ้ย พุ้นเหยียบอยู่หมู่นี่แหมพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เหยียบก็มี มันบ่เห็นเนาะค่ะ มันบ่เห็นฮุ่ง <laughs> มันอัน อยู่ป่าหญ้าหลาย ป่าหญ้ายาวแล้วมันเห็นยาก ก็เหยียบไปนำ ก็ถอดเอาแต่อัน นี่แหละค่ะ พุ้น เบิ่งนี่พี่น้อง เพิ่งขึ้นมาพุ้น พุ้น ว่าสิบ่เอาแล้วล่ะ มันเสียดาย เพราะว่าหยังว่าติมันหลายคัก เห็ดอันนี้ก็สิอยากเอาไปหมก มันหอม มันแซ่บค่ะ โอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้อง บัดทีนี้ หลายโพดหลายโพ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเก็บเห็ด เก็บสะใจคักซะ มันหลายคัก ดอกตูมมันนี่ ว่ามันเห็ดเผาะ พุ้นน่ะ เพิ่งฟ้าออกมาพุ้น โอ้ย ขออภัยเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัย ดอกใหญ่ๆ หม่องนี้ นี่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ยุมนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ อยู่หม่องเป็นแปนอันนั้นก็กิน แมงอันนั้นแหม แมงหอยทาก หอยเวียน บ่แม่นหอยทากดอก โอ้ย ใช่ล่ะ เห็นดอกหนึ่งอยู่นี่ว่างั้น หมู่บักใหญ่หนึ่งได้อยู่นี่ โอ้ย พี้เด้ พี้เด้พี่น้อง ดอกงามๆ ดอกตุๆ เลย อยู่เหง้าอันหญ้า หายาก เหง้าหญ้านี่เห็นยาก สีก็คือดินนี่ ค่ะ ดอกบักใหญ่บักงาม สองดอก เห็ดแทดเห็ดท่า ดอกงามๆ เลย เดี๋ยวตื่มกัน จ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เคิ่งกะต่าค่ะ เคิ่งกะต่าใหญ่ค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดรวมค่ะ เห็ดสารพัด มีสามสี่เห็ดพู้นล่ะค่ะ เห็ดเผิ้งส้ม เห็ดเผิ้งยูคา แล้วก็เห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดไอ้ขี้ไก่เดือนค่ะ นี่นะคะ ก็สิบ่ค่อยงามปานใด เดี๋ยวจะไปปาดตีนค่ะพี่น้อง ปาดตีนแล้วก็ล้างแกงเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิเมือแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ส่ำนี้นะคะ ก็บ่หมานคือมื้อวานนี้ปานใด ก็ได้เคิ่งต่า มื้อวานจั่งได้ล้นกะต่าค่ะ นะคะ พี่น้อง เก็บบักม่วงก่อน บักม่วงหล่นเต็มพุ้นนะคะ พุ้น ข้าวยายนง ข้าวนาปังยายนงก็เกี่ยวแล้วเด้อค่ะ เกี่ยวหว่างอาทิตย์หว่างหั้นละ เพราะว่าฝนมันตก ยายนงบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเกี่ยวค่ะพี่น้อง เอาไปขายเลยได้กิโล 6 บาทค่ะ นี่เอารถมาเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ขาดทุนค่ะพี่น้องนะคะ ปีนี้ยายนงก็ขาดทุนตามเดิมค่ะพี่น้อง ปีหน้าคือสิบ่เฮ็ดอีกดอกค่ะ นะ เก็บบักม่วงก่อนค่ะพี่น้อง อ้าว ลืม ข่อยลืมกะต่าเห็ดข่อย <laughs> เก็บบักม่วงแล้วก็สิเมือค่ะพี่น้องนี่ ต่าเห็ดก็ได้เคิ่งต่า บักม่วงเอิกหล่องก็หล่นเต็มอยู่ เพราะว่ามันลมเนาะค่ะเนาะ มันสุกหลาย พุ้น หล่นเต็มดินอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ม่วงเอิกหล่อง ผู้ใดอยากมาไปกวนเด้อจ้ะพี่น้อง หล่นเต็มดินอยู่ พุ้นน่ะ เต็มใต้เถียงพุ้นนะคะพี่น้อง <laughs> เก็บบักม่วงจักคราว บักม่วงสุกหล่นเต็มดินอยู่ค่ะ จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาซอยเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เคิ่งกะต่าค่ะ แล้วก็เก็บบักม่วงเมือบ้านเมือกินนะคะ จ้า พุ้นนะ บักม่วงก็ได้ จ้า สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้ออื่นอาจสิมาเก็บอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดอกน้อยมันยังหลายอยู่เห็ดเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า